บ้านพิงกัน Wellness Resort เป็นที่พักสไตล์ wellness ในฝันที่มีบริการแบบครบวงจร ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา แมกไม้และธรรมชาติที่งดงาม ร่มเย็นและเงียบสงบ เป็นรีสอร์ทที่ได้รับดาวแห่งความยั่งยืนระดับ ห้า ดาวจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บ้านพักออกแบบตามหลักอารยสถาปัตย์ที่มีความปลอดภัยสูง หรูมีระดับ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องประชุมขนาดใหญ่ที่บรรจุได้ถึง หนึ่งร้อย ที่นั่ง รองรับได้ทั้งการประชุม อบรม สัมมนา และจัดเลี้ยงในโอกาสต่างๆ มีบริการอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพด้วยเมนูที่หลากหลาย ทุกเมนูรังสรรค์ขึ้นจากวัตถุดิบที่สดสะอาดปลอดภัย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ สามารถจัดบริการได้ทั้งแบบทั่วไป บุฟเฟ่ต์และแบบ chef's table ที่สุดหรูหราแสนโรแมนติก มีบริการนวดและสปาเพื่อสุขภาพโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์สูง มีพื้นที่สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจในสวนสวยและสวนสุขภาพที่มีความร่มรื่น รายล้อมด้วยไม้หอมนานาพันธุ์ บริการพิเศษสุดสำหรับผู้รักสุขภาพ คือมีห้องอบซาวน่าสไตล์ตุรกี ที่ภายในห้องกรุด้วยไม้สนกลิ่นหอม มีระบบให้ความร้อนแบบธรรมชาติจากหินภูเขาไฟที่นำเข้าจากตุรกี ซึ่งจะช่วยให้ท่านมีความรู้สึกสบายตัวและผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากอบซาวน่าเสร็จแล้ว ท่านสามารถลงไปแช่น้ำเย็นในสระว่ายน้ำที่ได้มาตรฐาน ออกแบบเพื่อคนทุกวัย มีทางลาดสำหรับรถเข็นและผู้สูงอายุที่ต้องการความปลอดภัยสูง สามารถทำกิจกรรมธาราบำบัดเพื่อฟื้นฟูสุขภาพได้ และด้วยความตั้งใจที่จะให้ทุกท่านได้รับบริการอย่างมีความสุขและรื่นรมกับธรรมชาติที่สวยงาม บ้านพิงกันได้สรรสร้างสถานที่อาบน้ำร้อนในอ่างออนเซ็นที่ทรงคุณค่าจากน้ำแร่ธรรมชาติไว้ในป่าหิมพานต์ที่แสนงดงามอลังการ ซึ่งเป็นการนำเสนอสถานที่อาบน้ำร้อนเพื่อสุขภาพในสวนสวยที่ออกแบบจากวรรณคดีไทยมาสู่รูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ณแดนหิมพานต์สถานที่งดงามและมีความเป็นส่วนตัว โอบล้อมด้วยถ้ำทองและต้นไม้ใหญ่ ตัวอ่างออนเซ็นทำด้วยไม้สนซีดาจากแคนาดาที่มีน้ำมันหอมระเหยออกมาจากเนื้อไม้ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและช่วยให้ผิวเนียนนุ่มโดยมีระบบควบคุมเป็นเทคโนโลยีนอร์ดิกแบบยุโรปนำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์ สามารถควบคุมอุณหภูมิความร้อนของน้ำได้ตามต้องการผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือสะดวกรวดเร็วและน่าเชื่อถือ มีระบบบำบัดน้ำเสียในอ่างด้วยระบบน้ำวนที่มีคุณภาพสูงสามารถกำจัดเชื้อโรคต่างๆได้ด้วยแสง ยู วี และอินฟราเรดนอกจากนั้นน้ำในอ่างยังมีระบบเพิ่มโอโซนในน้ำและเพิ่มแร่ธาตุและสมุนไพรเพื่อบำรุงสุขภาพและรักษาผิวพรรณในระดับความร้อนที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซนติเกรด ในขณะที่แช่น้ำอุ่นๆในอ่างออนเซ็นจะรู้สึกมีความสุขและเพลิดเพลินเหมือนได้เข้าไปอยู่ในป่าหิมพานต์จริงๆเลยทีเดียว สำหรับบริการเพื่อการฟื้นฟูสุขภาพนี้ บ้านพิงกันยังได้จัดบริการเครื่องมือทางการแพทย์ที่สำคัญอีกสองชนิดไว้รองรับการฟื้นฟูร่างกายของท่านให้แข็งแรงสมบูรณ์นั่นคือเครื่องพลังงาน Bioresonance Energy Chamber เครื่องบำบัดด้วยพลังงานเทราเฮิรตซ์ เครื่องบำบัดด้วยออกซิเจนความดันสูง Hyperbaric Oxygen Therapy Chamber บ้านPing Kan Wellness Resort จึงจัดได้ว่าเป็นศูนย์เวลเนสที่ทันสมัยและครบวงจรในฝันสำหรับผู้ที่ใส่ใจต่อสุขภาพและรักธรรมชาติที่อยากเชิญชวนให้ท่านได้มาลองใช้บริการดูสักครั้งในชีวิต บ้านPing Kan Wellness Resort รีสอร์ทสำหรับคนรักสุขภาพเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่